กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนินคนอินดี้สบายดีปีใหม่เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งนะอ่าตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านน้ำมงเนาะที่เฮือนสาวแพงเนาะจังหวัดแนะนำก็อาแพงเนาะอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดหยังนั่น
ไปแล้วไป
โอเคเนาะ
อาเพิ่น
ตอนนี้ก็เขาเจ้ากำลังสิเฮ็ด
บ่แล้วเว้าเขาเบิ่งค่ะ
คนเขาเบิ่งได้ติ
บ่หลายนะประมาณเท่าใดวะสี่ห้าร้อยนะ
ฮะ เออโอ้ยของฮักก็เปิด
คนร้อยเดียว ยอดวิวว่าสิห้าร้อยมันก็ใกล้แล้วนะ
ก็ใครคนเบิ่งละ
เออ
เปิดแล้ววะนี่
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
อืมสุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี
มื้อนี้ป้าเมาได้เข้าซ่องใหม่ได้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
<laughs> ช่องเปิดใหม่
ดีใจหลายซ่องซ่องบ่าวนินจาบ่
บ่าวนินคนอินดี้
บ่าวนินคนอินดี้
แม่นเนาะ
เนาะ มื้อนี้กะเพิ่นก็เป็นหลานชายป้าเมาคือกันเป็นลูกอ้ายเนาะมื้อนี้เขามากินซุ่มก็ได้พี่น้องปีใหม่ปีใหม่แล้วเขามากินซุปกันพี่น้องกันเนาะ
แม่น แม่นแม่น
มาโฮมมาเต่ามาโฮมกันร้านก็มาเต่ามาโฮมพี่น้องเอ้ย
ลูกลูกค้า
ลูกลุงท้าพาม่วนเด้อซ่องบ่าวนินคนอินดี้
แม่น
อากาศติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออากาศสิพาสิพากินนี่แหละฮะกำลังจัดเตรียมเนาะฮะกำลังจัดเตรียมอาหารแนะนำอันนี้ก็คือแม่เพิ่นนั่นเองแม่คนที่ที่ที่เท่าใดเฮ้ย
ที่สี่
ที่สามบ่มีสี่นะจ๊ะสาวแพงเจ้านี่ก็บ้าแท้ๆมีแม่เป็นสามจะเพิ่มเป็นสี่เจ้านี่
สาม
มันหลายคนพี่น้องเอ้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
สามสี่คนจักสิว่าผู้ใด
บ่าวนินคนอินดี้เป็นคนพิเศษนะคะพิเศษเหมือนป้าเมานี่แหละมีแม่สามคน
อืม
ถ้าถ้าอยากรู้ก็ติดตามนะคะว่าแม่แม่มาจากไหนถึงไม่ทำไมถึงมีสามคน
สบายดี
คอมเมนต์มาเยอะๆเด้อค่ะเด้อถ้าอยากคู่กะเขาเบิ่งเขาส้มเยอะๆเด้อค่ะเด้อถ้าอยากคู่เด้อ
สองบานิน
เขาชอบเขาชมช่องบ่าวนินเด้อพี่น้อง
กินอันนี้ก็อิ่มก่อนแล้วนี่
บ่ต้องตื่นตกใจเด้อพี่น้องว่าคนปากแป้ๆนี่มันโผล่มาแต่ใสนั่นก็คืออาของบ่าวนินนั่นเอง <laughs> มื้อนี้เป็นมื้ออันมื้อปีใหม่เนาะร้านชายก็สิเข้ามาปกติกะ
คันมีงานเพิ่นสิมา
ทำมาหากินอยู่กับไผกับเล่าพี่น้องค่ะมีงานมีหยังกะมาโฮมกันแม่นค่ะพ่อเพิ่นมาเพิ่นก็มามาต้อนรับพ่อเพิ่นแม่เพิ่นถ้าจะคู่ของบ่าวนินก็ต้องติดตามชมหลายๆแล้วก็ถามเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อคอม
คันพ่อเพิ่นมา
ถามบานิน
เมนต์มาเด้อถามบ่าวนินเองเด้อ
เราให้มันเป็นเด้อแม่นะ
<laughs> แม่คนที่สามนี่งามนะคนที่สองก็งามด้วยนะจะบอกให้นะ
คนที่หนึ่งก็งาม
คนที่หนึ่งก็งามแบบบ้านๆ
แม่ของ แม่ของ
บ้านที่สุดเลยค่ะ
แม่ของเท่านี้คนที่หนึ่งนะ
กะพาดอะไรแล้ว
เอาตอน
ดูหน้าป้าเมานะคะงามแบบป้านๆเผาถ่านขาย ขอบคุณล่วงหน้าเด้
สบายดีพี่น้อง
อ
อ่าพูด
ร้านสาวข่อยมาพี่น้อง
สบายดีปีใหม่ป้า
ยายเงิงเพิ่นมาแล้วเนาะนี่
แม่นยายเงิงมาแล้ว
เออ
ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดหยังตอนนี้
เตรียมอาหารลูกเตรียมอาหารกำลังสิสู่กันกิน
เตรียมผักเตรียม ยังข้าวอีก
แม่นเนาะ กระปุ้นเนาะนี่ครับผักหญ้า
พี่น้องเฮากะ
พันพัน
ทานกระปุ้นบ่
เตรียมอาหารแน่แล้วก็ล่มๆกันไปแจมๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
พันกับปุ้น
ยังค่าอีก
สิมีแต่เตรียมอาหารการกินก็คือสิพังโพดคือบ่เคยได้อยู่ได้กินนี่ ก็ล่มกันแน่เห็นว่ากะ
มาพบมาปอกัน
แม่นมาพบมาพ้อกันกะ
เธอหึงมาพบกันเทอหนึ่ง
จากนั้นพระจะป้าเมาปากแปรล่มกันคือบุหรี่ล่มก็บ่แล้วข่อยก็จะให้พี่น้องได้ยินคือกันเนาะ <laughs> ล่มกับพี่น้องนำ เด้อล่มกับพี่น้องนำขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อติดตามได้หลายเด้อเด้อพี่น้อง ซอยผักด้านล้านชายแน่
มากับเอาใจบ่ ไปได้
ซอยสุกยู่เพิ่นแน่เนาะอยู่บ้านเฮาก็บ่มีรายได้พี่น้องเอ้ยถ้าถ้าว่าซ่องผ่านก็สิมีรายได้เด้อพี่น้อง
แม่น
เป็นการทำบุญโดยไม่รู้ตัวนะคะถ้าใครเข้ามาชมอ่ะ ขอบอกนะคะ เพราะว่าช่วยให้บ้านนอกมีรายได้เด้อพี่น้องเด้อเอ้า มาแต่ใส่กัน
ระเบา ระเบาไปแม่ไปปลดคอกระแจโหลดนะเอาเอาเอายับเขาแจนะ
น่ะ อันนี้ก็บ่าวโสดแล้วโลดเล่
<laughs> ระเบาคอยเองนี่วะ
โสดโสดโสด โสดจนสุดตุดปุด
มันยังมันอยู่ในนะนะ
โสดสุดตุดปุด
ฮะ
มันอยู่ใน
บ่แมนโสดโสดปะโลลุก
พอโลรูปนะบ่าวผู้ไทย
รถขั้นใดเลย
อันนี้เด้
อันนี้โสดสุดตุดปุด
รถเจ้านั่น
เอาเขาไปใช้อีกมันอยู่ใน
สุดตุดปุดบ่มีไผเอา
เอาเขามันคือหมู มันกว้างทางนั่น
น่ะ มึงดูพี่น้องไผสิเก็บรถกันยังไปจอดขวางทางมึง
เอ้าบริกวงทางได้มากก่อนหมู่ได้นี่
ฉันบอกอีไปอีไป
ไปเมียนไปเมียนจังมาใหม่ น่าไปจริงไปจัง บ่าวแขกพี่น้องเอ้ย เอ้า
ไปลองอีใส่อีกแล้วบัดนี้
อยู่ไหนบ่
พู้นไปร้องอยู่ในพู้น
บ่แม่นเอาโทรศัพท์ไปฟังสุเพิ่นอัดแล้วนะ
เอาฟังอยู่ตู้
เออเอาไปฝังใส่ตู้
อ๋อ
กูจะพังมันหมดอยู่ได้กับกูนั่นนะสิบ่
ฟังเสียงเถิน
เออเอาไปฝังใส่ตู้แล้วมันจะม่วนกว่านั้น
อืม
นี่เด้เนาะ
มันสิม่วนซำใดเพิ่นน่ะเสียงคุณน่ะเพิ่นว่า
เออมันจะบ่
เขามาผู้เดียวสินะอุ้ยเหี้ย
มากับใจ
เบานินก็หายหน้าหายตาไป
ได้
ประมาณสี่ห้ามื้อเนื่องจากเน็ตเบิดเนาะบ่มีเน็ตเติม
ลุงนะติ อัน
ป้า
ลุงบ่เบิ่งว่า
<laughs>
อืม
ประมาณสามมื้อแล้วแหละเออ
ว่าหกหมื่นลาบ่นะว่า
หายไปโดนเติบบ่เฮ้ย
<laughs>
บ่มีเงินเติมเน็ตบ่
คนก็เบิ่งหลาย
แม่น
ได้หลายบ่
มันก็
ปกติใช้วันหนึ่งเบิดบ่บัตรหนึ่ง
บ่แล้วก็ประมาณสองสามมื้อบัตรหนึ่ง
เห็นได้หลาย
อืม แนวนั้นบ่
แม่น
มันฮอดอยู่บ่หำกันลง
มันเห็นคลิป ก็ได้เนาะ
ฮะ สามมื้อหนึ่ง สิบพัน <laughs> ห้าสิบ
ทำมื้อแล้วเขาแบบว่าเขา
สี่สิบบาท
สามมื้อมื้อละคลิปมื้อละคลิปสองคลิปกับสามมื้อ
ลงบ่หลายเด้ มื้อละคลิปถ้าลงเรื่อยๆนี่มื้อละบัตร
อืม
ว่าถ้าเอาแดงมาจากกี่ขานบ่เห็นมาปะนี้ <laughs> โทรถามอยู่ดูมาอยู่บ่วะ
ยังบ่ทันมาเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยยังมีอยู่ได้นี่
อืมยังยัง
ยังบ่าวแดงเพิ่นบ่ทันมา
ยังมักหลายคนอยู่
ถ้าเพิ่นมาจังสิจัดว่ะ
แม่น
กินกระปุ้นอิ่มแล้ววะ
ร้านเช้ากับเขามาแล้วเบาใจมาแล้วแม่นบ่ ก็แอนล่มกันไปสิแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีหน้าที่ต่างๆเนี่ยบ่จักเนาะมาเข้าซ่องอัน เบานิ่นดิ
<laughs> ช่องใหม่อะ
แม่น
<laughs>
ซ่องใหม่เนาะของบ่ได้คอยอันบ่ได้คอยอันไปงานร่วมหมู่บ่ได้แต่ว่าบ่นิน
อือแม่น ๆๆปกติก็อยู่แต่แถวบ้านนั่นแหละ
ถ้าไปอันร่วมหมู่
<chuckles>
เบานินกับเบานินก็ไปนำเบาอันดาวนี่ติสิได้พี่น้องเพิ่นสิได้ฮู้จัก
ถ่ายแถวบ้าน แม่น แม่นแล้วล่ะ
เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้ฮู้จักกันอีก
กับบ่าวเทินแหละไปก็ดาย <chuckles>
แม่น เบาเทินก็บ่ค่อยอันน่ะปานใดตอนนี้พอบ่ได้ลงคลิปเพิ่งเติบแล้ว
<chuckles>
ห่างหายไปดนคือกัน
มาก็มา
ไผสิเว้าหยังบาดนี้บ่มีไผเว้าหยังติมีแต่ป้าเมา
ได้จักนาทีละฮะ
เจ็ดนาที
เว้าคนเดียวไผก็เบิ่งปาก
เจ็ด
หากะ
ฮะ
<chuckles> หาก็เจ็ดนาที
แต่โดนหากะเจ็ดนาที
มีแต่อโซนเลยรับไปเว้า หมู่เว้ากับหมู่เนาะ
<laughs> ว่าอยู่ผู้เดียว เอฟซี
<chuckles>
ว่าสาวปากแปรเจ้าคือเว้าเก่งแนว
เจ้าเว้าวะ
<laughs>
ได้ใส่หญ้าพี่น้องเอ้ย
ประมาปากแปร
ชอบแปะ
สาวคนสาวคนแปลกสาวปากแปร แปลกจังได้พี่น้องแปลกหลายบอดอยู่ได้หลังกับบ่คือหมู
<laughs>
ข้างต่ำข้างสูง ติดตามชมป้าเมาเด้อพี่น้องโผล่อยู่หลายซ่องอยู่ได้ ก็ดีใจเนาะ
ช่องใดก็มีบ่
เป็นสาวอัน
ดีใจอยู่แม่น
อันแล้วก็
ดีใจเนาะพี่น้องการติดตามชมหลายแต่ละซ่องละซ่องกะเพิ่นก็
เป็นแบบสาวแล้วก็ ชื่อหยัง
ชื่นชมมาบางบางบางคำเพิ่นก็คอมเมนต์ติก็มีเล็กน้อยแหละเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นของธรรมดา
ส่งมาปล่อย โคซื้อ อีลากานีเด้อนะเอออำมาลากากี
ของธรรมดาสิติ
เอออมรากากี
เจอมรานะ
เจอำมาลา
เจอามาลา
เจอมรานี่โอ้ยยิง
อยากให้ อยากให้เบากลับไปหาอยู่
ยิงแท้เจอมราบ่มาหาเลย จะใครผู้บ่าวไปหาอีกเจอมราบ่ธรรมดา
อยากให้เบากลับไปหาเจอามาลา
คนอะไร เออ
สงสัยสงสัยแม่กับลูกสิไปเคลียร์กันบ่จักแม่แม่ร้อยกินของลูก
เอาเว้ย นั่น
เจอมรา
เออ
สำบายดี
บ่ได้ถ่ายบ่
สำบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อันนั้นก็
สบายดี
อันนั้นก็คนแปลกพี่น้อง
ฮะ
ทุกมือบ้านถ้าบ่มีคนแบบนี้ก็ต้องขาดสีสัน
คนมาจาก
มีสีสันกับคนแบบนี้ได้อพี่น้อง
คนมาจากไสวะ
สีสันได้หัวแล้วนี่
ว่าคนมาจากไสว่าซั้น
ฮะ
<laughs>
มาจากซ้าย
มาจากเมืองลาวคือเก่า
มาจากเมืองลาวคือเก่าเพิ่นว่า
มาจากเมืองลาว
เกิดบ่ได้วะ
อ้าว
เกิดในเจกในจีนบ่ได้
เออ
เกิดประเทศลาวดีกว่า
เออนี่
อิหยังวะ
เกิดจะเก็บอยู่กินบ่ได้บ่เราเกิดประเทศลาวดีกว่า
เกิดอยู่เจียกอยู่จีนบ่ได้เราอะเกิดอยู่ลาวของเก่าเราอะ
อ๋อ
เอา ป้าคือเห็นอันนั้นแท้
โอเคบ่
แมนแท้ปะ
เราอยู่ดีมีแห้ง
เอาวินดู ป้าจับได้
คลิปนี้ก็สิเว้ากันม่วนๆเพิ่นๆฮ่าๆเนาะเบิ่งแน่พุ่น
เราอยู่ดีมีแห้งบ่ มันมีความสุข
หนาวบ่
แบบใดก็มีได้อค่ะ
ฮะ หนาวบ่
ความสุขพัฒนา
เบิ่ง โอ้ยมาแมนมันกินยังนี่ กินบ่ข้าวปุ้น
วัฒนาเรา อ้าว
คือน่ะหนาวบ่
แดดเนาะ
ไอ้มอทา
บ่หนาว
อีหล่าสบายดีแล้วลูก
สบาย
จ้า
สบายดี
ดีลูก
สบายดีป่ะลูก
นะแม่ลูก
สบายดี
ไหมลูก
พี่พี่พี่
สบายดีซองเบานิน
สบายดีป่ะลุง
เดี๋ยวน้อง
สบายดีก้องเออ
ช่องอันนี้
ซอง
มาสิทามา
เออ
เบานิน
ฮอดแล้ว
เอาผักช่องผักช่องให้อ้ายนะ
มาสวรรค์เขต
ฝากซองให้
เออมาจากสวรรค์เขต
ติดตามชมช่อง
ติดตามชมช่อง
เบานิน
ตามบ่ปาน
ว้าวเออ เอ้ยคือแท้เด้น่ะ
ความสุขความสบายเลย
ฝากกันไลค์กันแชร์กันติดตามในเด้อ
กินบ่ น่ะ
ความอยู่ดีแห้ง
พี่น้อง
ไปละ มือเย็นใช่ปะ
เย็นแล้วแหล่เล่น
ความดี
เป็นจังไดนอนน่ะ
มือเย็นก็น่ะ
ความดี
มือ
แล้ว
สุดยอด
ปลาละอุ่น
ตู้น้อยเลยมา